อ๋อก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วกันที่วันนี้จะได้มาร่วมอีเวนต์กับเลครับผมก็
ร่วมงาน
ใช่ครับ
จริงๆก็เป็นเด็กกินเลมาตลอดครับ แล้วก็วันนี้มาในเขาเรียกอะไรงานที่แบบว่า ยิ้มเว
อืม
ยิ้มเลใน
ยิ้มในเว
way ของคุณ
อ่าใช่
ครับก็ตื่นเต้นที่ได้เข้ามา
อ่ะอย่างเรามาผูกพันกับเลยังไงบ้างฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ผมบอกเลยว่าผม
ขอบคุณครับ
กินเลมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็มี
เออ
เรียกว่ารสชาติที่ผมชอบมากๆคือหล่อห่อสีเขียว
โรลี่
โรลลี่
โรลี่
สาหร่าย
สาหร่ายใช่ผมชอบมากรสนี้
สาลาย เออ
ใช่ครับ
อ่ะเราบ้างครับเป็นไงบ้างกับเล
ครับก็เหมือนเพื่อนเลยครับก็ผูกพันกับเลมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็ได้กินเลมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกันแล้วก็รสชาติที่ชอบหรือว่ารสชาติที่กินบ่อยๆที่สุดน่าจะเป็นรสชาติ original เลยครับที่
อ่า
เป็นสีเหลืองนะครับ
ครับ
มีอะไรฝากอาร์ต
อ่ะ
อ่ะฝากหน่อยกิจกรรมวันนี้หน่อยค่ะลูกมา
ฝากหน่อยกิจกรรมดีๆอย่างนี้หน่อย
กิจกรรมมีอะไรบ้างคะที่มา
ว่าค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรบ้าง
อ๋อก็วันนี้ก็จะมีเหมือนแบบเป็นเขาเรียกมีอีเวนต์เล่นเกมเล็กๆน้อยๆแบบว่า
อ๋อ ใช่ครับเล่นเกมในงาน
ในเขาเรียกอะไรเลยิ้มยิ้มเลในเวของคุณก็เดี๋ยวให้ติดตามว่ามีอะไรบ้าง
ยิ้มเลในเวคุณ
แล้วก็
เออ
วันนี้มีแขกเขาไม่ใช่แขกเลยแบบมีเจอพี่พีพีด้วย
อ่าใช่ครับ
ครับผมก็รอลุ้นว่าจะได้ทำอะไรด้วยกันครับ
เอออ่ะฝากแฟนๆหน่อยดีกว่ากิจกรรมนี้
ใช่
ครับฝาก
เออยิ้มยิ้มใน
งานซะหน่อยไหม
ผลงานใช่ไหม
เว
ฝากผลงานหรือว่าฝากงานนี้ฮะ
ฝากงานนี้ด้วย
ฝาก
อ๋อฝากงานนี้
ยิ้มเล่ในเวของคุณมาแบบเออยิ้มเล่
ก็ฝากทุกคนนะครับก็ติดตามด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับเลเขามีเรียกว่าสามารถสร้าง character ได้แล้วไปชวนเชิญชวนให้ไปเล่นกันได้ครับแล้วก็ที่ซองตอนนี้นะครับ
ใน ใช่
อ่านโหนดีๆลูก
ก็จะมี หลากหลาย character เลยที่ซองใช่ครับก็ฝากนะครับไปซื้อกินกันได้นะครับ
พี่อิงช่วยขนหน่อยโอเคได้ละ
นะครับแล้วก็สำหรับผลงานของพวกเรานะครับก็ล่าสุดก็
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยผล
อ๋อ
เดี๋ยว
งาน
โอเค
ผลงานนะ
แต่
อ๋อ
จะ
ว่าเดี๋ยววันนี้เนาะยิ้มในเวยิ้มเลในเวของคุณแต่ละคนยิ้มยังไงกันบ้างไหนส่งยิ้มกันหน่อยสิ
ครับ อืม
อ๋อ
อ่ะเริ่มจากฝั่งไหน
เริ่มจาก
ภูก่อนมาภูมา
บัว
เริ่มจากภูก่อนเลย
ยิ้มก็ยิ้มปกติอะยิ้มสดใสครับ
อ่า อ่ะ
ศึกษา
เดี๋ยวอาหารลูก
โอ้โหคือถ้ายิ้มเห็นฟันอาจจะเห็นบ่อยแล้วผมไม่เห็นฟันมากเลยครับเรานี้เป็นแบบ
อ่ะผลละทีนี้ละ
ผมsignature ผมเป็นยิ้มเห็ดฟางครับผม
อ่า
อ่า
ยิ้มแบบว่าตาตี่แล้วแบบเห็นฟันอะไรอย่างเงี้ยครับหนึ่งสองสาม
เออ
<laughs>
โอเค อ่ะ
เข้าประเด็นนิดนึงเนาะ
อ่ะครับ
วันเกิดเราเนอะวันนี้นะผม
อ๋อครับ
อืม
ก็
Happy Birthday ค่ะลูก
กา
ขอบคุณ
อ่ะเค้ก
ฮัมดา
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ลงมาเลยลูก
จูกาฮัมด
ครับ
เป็นไงบ้างกับวันเกิดในปีนี้คุณพล
า
ก็รู้สึกโตขึ้นหนึ่งขวบหนึ่งปีหนึ่งปีแบบ
นึกไปเอง
ว่าตอนนี้อายุ21แล้วก็
อ่า
หวังว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรแบบในอนาคตก็ จะเขาเรียกสัญญาว่าจะเป็นศิลปินที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดไป
อ่าฮะ
ครับ
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
21ครับ
21 แล้ว
นี่แหละ
เรา
ถือว่าเป็นปีดีๆมีอะไรเข้ามาบ้างวันเกิดปีนี้ของเรา
ก็อย่างแรกเลยอ่ะเป็นปีที่ได้เจอเพื่อนๆ11 คนนี
อ่า
เอ
่เป็นเพื่อนที่แบบว่าฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเป็นเหมือนกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนสิ่งที่เราได้รับมาในปีที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรดีๆที่เข้ามาในตัวครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้กำลังจะแบบมีผลงานใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยรู้สึกว่า
อืม
อยากให้ทุกคนติดตามด้วยเพราะมันเป็นเอาง่ายๆคือคุณให้ของขวัญผมมาผมก็มีของขวัญให้คุณด้วยครับ
อ่า
ครับอย่างวันเกิดปีนี้เราตั้งเป้ากับตัวเองยังไงบ้างฮะ
ก็ ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้ตัวเอง เหมือนพัฒนา skill ของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็อยากจะเหมือนแบบผลิตผลงานใหม่ๆขึ้นมาไม่ใช่แค่แบบแค่ในวงอยากเหมือนในอนาคตหวังว่าตัวเองสามารถทำแบบโซโล่อะไรอย่างนี้ได้
ช่วงระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาคุณทำงานหนักไปไหม
อ๋อ ก็ถามว่างานหนักไหมก็
อ่า
ยอมรับว่าหนักนะฮะแต่แบบรู้สึกว่าเหมือนเราพอเราคุ้นชินกับมันไปแล้วอะฮะก็เลยรู้สึกว่าเราสนุกกับการทำงานแล้วก็เหมือนแบบมันได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ให้เราแบบได้ใช้ต่อในอนาคต
อืม อย่างคุณเองต้องเรียนด้วยทำงานด้วยจัดการกับชีวิตยังไงอะ
อ๋อก็เรื่องถ้าเรื่องเรียนกับเรื่องงานก็บอกเลยว่าอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ประธาน
อ่า
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ก็แบบเหมือนมีกลุ่มเพื่อนคอยช่วยด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเวลาเรียนก็คุยกับอาจารย์ว่าแบบเรามีวิชาที่ต้องลานะหรือแบบต้องมีวันที่เราต้องไปทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า เหมือนคล้ายๆจีบอาจารย์ไว้หน่อยๆจะได้รู้ว่าเออเราทำงานนะครับไม่ได้ไปไม่ได้แบบโดดเรียนอะไรอย่างงี้ไม่ได้โอเอเออ
ไม่ได้โอเออ่า
เดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนให้ของขวัญหรือยังได้ของขวัญจากใครบ้างหรือยังคะ
ปี อย่าง
บอกตอนนี้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
อ๋อ เฮ้ย
แสดงว่าเตรียมไว้แล้ว
เดี๋ยวมาเลย
<laughs>
อ้าว
อ่ะจริงๆแล้วเวลาวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยในเนี่ยของเพื่อนๆในกลุ่มจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหมฮะจริงๆแล้วอะ
คือก็คือเอาปกติเลยก็คือจะเซอร์ไพรส์เค้กกันแต่ว่า
อ่า
เราเซอร์ไพรส์กันจนแบบก็ดูกันออกแล้วว่าเดี๋ยวก็คงมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
แต่ว่ากี่ก้อนอันนี้ก็เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ครับ
อย่างวันนี้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหม
ของขวัญนะฮะก็น่าเป็นเนี่ยครับซองเลครับหมายถึงว่าขนมเลแล้วผมชอบรสนี่เลยครับรส
อ่า
เขาเรียกอะไรรส hot chili squid สักอย่างที่เป็นแบบรสสีซองสีทองทอง
สีส้มอ๋อสีทอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ระวังวันนี้นะเดี๋ยววันนี้ได้เลเต็มไม้เต็มมือเลยนะ birthday
โอ้ยครับ ขอบคุณเลด้วยครับ
คนปกติเวลาวันเกิดของเรามันกับที่บ้านเรามีไปทำบุญหรือว่าอะไรกันบ้างไหมฮะ
<laughs>
บ้านเป็นสายแบบทำบุญนะครับชอบพาไปตักบาตรแล้วก็พาไปไหว้พระอะไรอย่างนี้แต่ก็เหมือนปีนี้ไม่ได้อยู่กับที่บ้านเพราะว่าต้องมาทำงานก็เลยแบบเหมือนไหว้พระออนไลน์ไปก่อนนะครับอะไรแม่ก็ส่งบทสวด
อ่า อ่า
อ่า
มาให้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออเนี่ยภาวนาอวยพรให้ลูกนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพ่อกับแม่ว่าไงบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้ของเราเขาให้คำเขาอวยพรเราหรือยังที่บ้านพ่อกับแม่
อะอะไร อ๋อ เรียบร้อยครับก็พ่อแม่ก็เหมือนแบบว่าเหมือนก็ บอกว่าเอ้ยขอให้เป็นปีที่แบบว่าสมสิ่งที่เราปรารถนาไว้ขอให้ปังๆรวยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็พ่อแม่ก็บอกประมาณนี้
อ่ะช่วงนี้บ้านเรามีบ้านแฟนคลับชื่อด้อมเลยนะ
อ๋อครับ BUS
VS ครับ
มีการสื่อสารกันบ้างไหมฮะกับกลุ่มแฟนคลับหลังจากมีชื่อบ้านชื่อด้อมเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีไหมฮะ
สื่อสารนี่คือหมายถึงว่า
หมายความว่ามีการพูดคุยกันไหมกับ บ้านกับ
เพราะส่วนใหญ่เขาจะแบบว่ารวมพลมีสเปซมี
อ๋อ
เฟซมีอะไร
อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ catch up
คือ เรียกว่าคือถ้าโดยตรงอาจจะไม่มี
อ่า
อ่าฮะ
แต่ว่าแบบเราคอยเรียกว่าแฟนเหมือน
สื่อสาร
BUS ติดตามเราเราก็แอบติดตาม BUS อยู่เหมือนกันก็
อ่า
อ่า
เรียกว่าเราพยายามแบบลงอ้อมๆสื่อสารกันอยู่
อ่า
แล้วก็ต้องไปส่อง
คิดว่า ถ้าคิดว่า
ไปส่
ไปสอบ
BEUS อาจจะเข้าใจสิ่งที่แบบลงอะไรอย่างงี้คิดว่าแบบอาจจะได้รับกำลังใจแบบจากเราไปด้วย
อ่า
ใช่ครับแต่แบบบางครั้งเราก็มีแบบ
ครูบัตร
ได้คุยกับ BEUS ใน Ketchup ด้วยครับเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้
อือฮึ
คุยกัน
ตอบไว้แบบ Q&A อะไร
อา
ใช่คุยกับ
เงี้ย
ใช่ๆ
เหมือนแบบเป็นแอปที่เหมือนแบบเปิดโอกาสให้พวกเราได้
แฟนคลับเลย
คุยกัน
คุยกับ BEUS มากขึ้นครับ
อ่าเป็นไงฮะเวลาคุยกับพี่ยัดส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไร
ก็
ก็เรื่อยเปื่อยเลยครับทั่ว
แซวๆเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยใช่ได้หมดเลยแล้วแต่วัน
ได้หมดเลยครับทุกเรื่องจริง
ใครเข้าไปคุยบ่อยที่สุดคะเราสองคน
ไม่พี่ไม่สดค่ะ
น่าเป็นอลัน
อืม
น่าจะอลันนะ
ใช่ครับอลัน
อารันเอาเป็นหัวหน้าทีม
ใช่
ใช่ๆ leader
อ่า
เขาแบบมีเหมือนแบบเป็นสโลแกนเขาแบบอลัน Sunday มาทุกวันอาทิตย์
ครับ อลันซันเดย์
พัทยา
มาชวนคุยอะไรอย่างงี้
ใช่
ใช่
เวลาคุยกันเนี่ยแบบว่าเออแบบมีบอกกันไหมว่าอยากจะเจอแบบนู้นอยากจะให้บัสทำอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มีบ้างไหม
ก็เอาจริงก็มีบ้างครับแต่เหมือนแบบเราก็ บางอย่างเราก็ฟังเอาไว้บางอย่างมันก็ทำไม่ได้เนาะก็เลยแบบเราก็รับรู้ไว้เฉยๆก็
อ่า
อยากให้ติดตามในอนาคตว่า
เราได้ติดตามกระแสข่าวของพี่อัดบ้างไหมฮะ
อ๋อ ก
อืม็
ล่าสุดเหมือนมีเรื่องโหวตอะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามอยู่แล้วก็
อ่าฮะเรื่องโพสใช่ฮะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเห็นทุกคนกำลังสู้เรื่องโหวตกันอยู่ก็แบบว่าอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบพลังเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมาครับ
อ่าฮะ อ่า จริงๆแล้วบางทีมันจะไม่มีปัญหากระแสดราม่าเหมือนกันเนาะกับ
อืม
BEUS อะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆเรามีการสื่อสารกันไหมว่าเอ้ยอยากให้มีดราม่ากันมีอะไรกันอะไรเงี้ยให้
อ๋อ ครับ
ได้เลย
แบบว่าเออจะอยู่กันด้วยความรักอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
คือถ้าเรื่อง drama ก็แน่นอนครับว่าจริงๆพวกเราไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นกันอยู่แล้วแต่ว่าทางก็เข้าใจครับว่าคือคนมันเยอะก็มีการไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าก็ทางที่ดีครับเราก็รักกันไว้ดีที่สุด
อืม
ครับ
ครับผม
อยากอยู่ในด้อมที่แบบน่ารักน่ารักครับ
อ่า
ครับผม
อาจจะด้วยความที่แบบว่าเราแบบว่าเพิ่งเดบิวต์เนอะแต่ว่าแบบกระแสเรามาแรง
ใกล้ ใกล้นาที
แรง
มากอะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบว่ารู้สึกยังไงที่ด้อมเราแบบโตไวมาก
อืม
ก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวที่เหมือนมีคนเพิ่มเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็อยากจะ อยู่ด้วยกันเอ็นดูกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราตั้งรับกระแสที่เรามันเข้ามาเร็วๆแบบนี้กันยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ความจริงเรารับรู้นะฮะแต่ก็อยากให้แบบเป็นเขาเรียกอะไรแบบเป็น อยากให้แบบ
ขั้นตอนนะ
ขั้นตอนของกันเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากแบบเข้าไป เข้าถึงมากขนาดนั้น
อ่า
อา
ถ้าพูดเป็นไงบ้างกับ
ครับ
ความ ก้าวหน้าของพวกเราที่แบบมันเหมือนก้าวกระโดดเลยอ่ะเออ
ความต้องบอกว่าความร้อนแรงยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ประเทศไทยเออ
เออ
จริงๆก็เห็นอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบมีคนรักพวกเรามากขึ้นทุกวันครับแต่ว่าพวกเราก็ นั่นแหละพวกเราก็รับรู้แล้วพวกเราก็ดีใจแต่ว่าสิ่งที่พวกเราอยากทำก็คือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้เหมือนแบบคุ้มค่ากับการที่พวกเขารักเราได้
อย่างพวกเราเนอะก็คือเพิ่งเดบิวต์แต่ว่าก็เริ่มมีชื่อแบบเข้าชิงหลายๆแบบว่ารางวัลแล้วอะไรเงี้ยเออเป็นไงบ้างคะ
เออหลายๆแล้ว
ก็ขอบคุณครับที่เรียกว่าให้โอกาสในการได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆใช่ครับ
อ่ะเสริมไหม
สั้นมาก
อ๋อ มีกันจะเสริมไหม
ก็ถ้ามีโอกาสอีก
เออ อ่ะขนช่วยหน่อยขนช่วยหน่อยลูก
ถ้ามีโอกาสอะไรอย่างงี้เราก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่แบบว่าคอยเป็นแรงใจคอยเป็นเหมือนแบบกำลังใจเล็กๆให้พวกเราบัสได้แบบว่าเติบโตกันไปเรื่อยๆครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆ
เวลาแบบว่าพวกเราไปออกอีเวนต์เนอะส่วนใหญ่แฟนๆก็คือจะมารอกันแบบว่าสู้แดดกันมากอะไรเงี้ยเออเราแบบได้ติดตามเห็นข่าวเห็นภาพบ้างไหม
เห็นนะก็
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
แต่ ดูในแอบดูใน X ในทวิตเนี่ยก็เห็นเยอะมากว่าแบบมีคนคอยมารอเราตั้งแต่แบบบางงานนี่ตั้งแต่ตี 5อะไรเลยแบบดึกมากก็เอาจริงๆก็ขอบคุณมากๆครับที่มาตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเขาเรียกอะไรแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็อยากให้แบบว่า save กันด้วย
โอเคงั้นฝากงานผลงานของพวกเราเลยเพิ่งออกไปนะ Music Marketing
อ๋อใช่ครับก็อยากจะฝากเพลงล่าสุดของพวกเราเลยครับผม Feeling แบบว่าอูครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ไหนครับน้องฮาร์ท
ก็ดูได้ถ้าฟังเอาฟังก่อนฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อ่ะฟังก่อน
แล้วก็ถ้าอยากดูมิวสิกวิดีโอเนี่ย
อ่าฮะ
สามารถดูได้ที่ YouTube ช่อง
ทาราเลเวลครับ
สีแล้วสีอะไร
สีอะไรครับ สีฟ้า
อ่
ครับ
ครับผม
าครับผม
โอเค ของพี่ออกมาดีเลย
ขอแบงค์เก็บแป๊บนึงแล้วก็ให้นักข่าวรีบเอาไป แล้วให้น้องพัก ขอบคุณ
ขอบคุณพ่ออีกทีหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ